สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ตาแว่นจะมาทดสอบ นี่ตาแว่นจะมาทดสอบคมมีดค่ะ มีดแรมโบ้กับมีดโต้ค่ะ เป็นมีดแรมโบ้กับมีดโต้ค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ มาโคกค่ะ มาโคกมาป่านี่ค่ะ ค่ะ มีดโต้อันนี้ขนาด 3 คูณ 16 นิ้ว 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท แรมโบ้ ไอ้ลองเอาแรมโบ้ให้เพิ่นเบิ่งหน่อย แรมโบ้อันนี้ 2 คูณ 9 นิ้ว 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 700 บาทนี่ค่ะ 700 บาทค่ะ อันนี้แรมโบ้ เอ้ย นี่สันหนา 5 ถึง 6 มิลค่ะ เดี๋ยวตาแว่นจะทดสอบคมมีดค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาโคกมาป่าค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ทดสอบคมมีดอยู่นำ นี่ มีแต่เครือสวยๆ งามๆ เลยนะ นี่ป่านี่ อันนี้เป็นป่าเก็บเห็ดค่ะ นี่หันได้ นี่ค่ะ หลังจากนี่ตัดไม้ให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ คมมีดนี่ ยังปกติ บ่มีบิ่น มีเบี้ยว มีบาน อันนี้
ทดสอบแรมโบ้
ต่อไปมาเบิ่งการทดสอบมีดแรมโบ้
น้อยแต่แจ๋ว
<laughs> จิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วเนี่ย พี่น้องเห็นแล้วสนใจ มีดแรมโบ้ มีดโต้ปลายตัด มีดโต้หัวตัด ก็โทรมาหาตาแว่นได้ที่ 093-496-3852 นี่ค่ะ เห็นแล้วสนใจโทรมาตามเบอร์ที่บอกเด้อค่ะ พี่น้องรับชมมีดโต้ตาแว่นได้สองช่องทางค่ะ ทางเฟซบุ๊กและทางยูทูบค่ะ แล้วแต่พี่น้องสะดวกว่าสิชมทางใด เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้มีดโต้ตาแว่นนำเด้อค่ะ มีดโต้ตาแว่นก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ มื้อนี้ยายนงค์กับพามาเบิงส่ำนี้ก่อนเนาะ นี่
สวัสดีครับ
<laughs> มาพ่อใหญ่